ทุกสิ่งครับมีความเชื่อมโยงกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ แล้วก็เราจะใช้ความรู้ความเข้าใจเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับ สวัสดีครับ ผม coach Adinan นะครับ กับรายการพบกันเช่นเคยกับรายการนะครับ ปลดล็อกความคิดนะครับ ได้ทุกวันเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดในประเด็นที่ว่าของทุกอย่างคนทุกคนหรือวัตถุมีความเชื่อมโยงกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง อ่า ซึ่งหลักเนี้ยทำไมเราต้องรู้แล้วก็พอรู้แล้วจะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ เรื่องนี้สำคัญยังไงมันเอาไปใช้ได้กับทุกเรื่องเลยนะ กับ อ่า กับการค้าขายหรือว่ากับ กับครอบครัวกับลูก กับอะไรทุกอย่างได้หมดเลย ถ้าเราเข้าใจความเข้าใจเนี่ยชีวิตก็จะง่ายขึ้นเยอะนะ อย่างเช่นกรณีเนี้ยที่ผมดูข่าวอยู่ก็คือ มีพิธีกรบางท่านใช่ไหมที่ว่า อ่า ถูกถอดออกจากรายการใช่ไหม อ่า เพราะว่ามันมีบางประโยคที่เขาพูดออกไปแล้วมันกระทบใจ แล้วก็ทางรายการก็ต้องทำการปลดนะ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้น มันก็เคยเกิดมาหลายครั้งแล้ว แล้วทำไมมันถึงจำเป็นต้องทำอะไร เพราะมันก็มีสาเหตุอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกัน แล้วก็ถ้ามันเชื่อมโยงในเรื่องของ อ่า ไม่ ไม่ดีแล้วนะ ก็มันก็จะมีผลกับรายการนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับที่ไปศึกษามาก็คือว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เพราะว่าความสามารถของ ของสมองมนุษย์อันหนึ่งเนี่ยที่สำคัญที่สุดแหละ มันสามารถเชื่อมโยงได้เป็น เป็นร้อยร้อยพันพันอย่าง แล้วยิ่งเชื่อมโยงมากเท่าไหร่ความทรงจำอ่ะมันก็จะติดแน่นเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสมมุติว่า อ่า มันมีคำคำหนึ่งสมมุติว่า อ่า เขามีการทดลองอยู่ว่าถ้าเราเอาเสื้อเสื้อของคนที่เป็นฆาตกรใช่ไหม สมมติว่าเอาเสื้อชิ้นหนึ่งมา มาให้คนคนหนึ่งใส่ใช่ไหม แล้วก็เราบอกว่าเนี่ยเสื้อเนี่ยเคยเป็นของ อ่า ฆาตกรโรคจิตหรือเป็นของคนที่ไม่ดี คนดังที่ไม่ดี สมมติว่าไปบอกว่าเป็นของฮิตเลอร์แบบเนี้ย ก็มีแนวโน้มที่แบบว่า อ่า คนที่สวมอยู่จะแบบจะรีบถอดเลย เขาไม่อยากใส่อะไรแบบเนี้ย ทั้งๆที่เสื้ออันนั้นเนี่ยจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ อ่า แต่เพียงแต่ว่ามนุษย์เราเนี่ยมันจะมาทำการเชื่อมโยงแล้วก็ให้ความหมายกับทุกสิ่งที่มันเกี่ยวเนื่องกัน อ่า เพราะเรื่องนี้เนี่ยพอเรารู้เนี่ยเรามักจะเห็นว่าแบบของบางชนิดทำไมขายได้แพงจัง ทำไมของบางชนิดดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ราคามันอัพขึ้นสูงอะไรแบบเนี้ย อ่า ก็เพราะว่ามันมีการเชื่อมโยงของประสบการณ์อยู่นะครับ อ่า แล้วก็มันมีการทดลองอันหนึ่งที่ ที่เขา เขาทดลองกันก็คือว่า ให้คนเนี่ยเอาลูกดอกไปปา ไปปาไปปาที่เป้า พอปาเข้าไปเนี่ย ถ้าลูกดอกเป็นเป็นเป้าธรรมดาเนี่ยทุกคนจะปาได้สบายๆเลยแต่เมื่อไหร่ถ้าลูกดอกเนี่ยเป็น เป็นรูปคนที่เรารักเป็นรูปของลูกเรา เป็นรูปของ อ่าเป็นรูปของ พ่อแม่เราอะไรต่างๆเนี่ยคนที่เราบูชาเนี่ย มีแนวโน้มที่คนจะไม่ยอมปาหรือปาก็แบบว่าให้ไม่ให้ไกลๆไม่ให้ถูก อ่ะ ผลสรุปของการทดลองนี้ก็คือว่า อ่าคนเราเนี่ยบางทีพอไปเชื่อมโยงกับอะไรก็ตามเนี่ยมันจะทำให้เกิดความรู้สึกต่อสิ่งนั้น อ่าอย่างเช่นการปาเนี่ยความหมายคือเป็นการไปทำร้ายใช่ไหมแล้วก็ อ่าพอคนที่เรารักเนี่ยเราก็มีแนวโน้มที่เราจะไม่ทำร้ายทั้งทั้งที่ไอ้รูปของลูกดอกเนี่ยมันไม่มีเกี่ยวอะไรกับคนคนนั้นเลยมันไม่เกี่ยวเลยว่าคนคนนั้นไม่ได้อยู่ณตรงนั้นเป็นแค่รูปเป็นแค่กระดาษอะไรแบบเนี้ยอ่ามันก็เลยเกิดความที่ว่าอ่ามันมันสมองถูกถูกแปลความแล้วก็ให้มีความรู้สึก ไปแล้วเกิดไปแล้วความรู้สึกมันเกิดไปแล้วโดยที่ ของจริงก็ไม่มีด้วยอะไรแบบเนี้ยนั่นมันก็เลยทำให้ เราไม่สามารถแบบ อยากจะทำสิ่งนั้นได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเรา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 เลยเห็นในอดีตเนี่ยเวลา มีทหารหรือ เวลาเขาไปรบราฆ่าฟันไปเผาสถานที่ต่างๆหรือ การไปวางระเบิดของผู้ก่อการร้ายหรืออะไรก็ตามเนี่ย วิธีที่เขาใช้กันก็คือเขาไปเชื่อมโยงกับประสบการณ์ที่ไม่ดีกับเรื่องต่างๆเหล่านั้นมันทำให้มันง่ายที่จะทำอะไรได้บางอย่างเวลาเขานิยามอะไรบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยเราสามารถลงมือทำอะไรได้เลยนะครับ ใครที่เคยฟังประสบการณ์นี้ก็จะพอรู้ต่างๆในข่าวอะไรสมัยก่อนว่าทำไม คนถึงโหดเหี้ยมจัง สมัย ลมควัน ของ นาซีใช่ไหมที่เขาทำอะไรแบบเนี้ยเพราะเวลาเขาพูดอะไรเนี่ยเขาไม่ได้ มองว่าให้ทหารเนี่ยทำร้ายคนแต่เขา เขานิยามคนพวกนั้นอย่างคนชาวยิวหรือใครต่างๆเขานิยามว่าไม่ใช่มนุษย์หรือเป็นอะไรที่น่าเกลียดน่ากลัวอะไรแบบนี้พอเขานิยามตรงนั้นได้เนี่ยคนก็สามารถทำร้ายซึ่งกันและกันได้ซึ่งสมัยก่อนมันปลุกปั่นได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่า เวลาเราฟังข่าวหรือว่าดูอะไรก็ตามเนี่ยเราจะต้องมีวิจารณญาณที่ถอยออกมาให้ดีเรากำลังถูก อ่า โซเชียลสังคมหรืออะไรกำลังเชื่อมโยงบางอย่างกับบางอย่างไปโดยอัตโนมัติโดยที่ที่เราไม่ทันตั้งตัวหรือเปล่าถ้าเราถูกเชื่อมโยงไปเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย เป็นเหยื่อได้ง่ายกับทุกเหตุการณ์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเราเคยเห็นใช่ไหมเหมือนกับ อ่า ของบางชนิดใช่ไหม ราคาแพงแบบเป็นแบบสิบล้านเลย เช่นรูปภาพของคนที่ วาดรูปเก่งๆนะอย่างของแวนโก๊ะอะไรเนี้ย มีลายเซ็นนะรูปภาพรูปภาพโมนาลิซา มันมีความเชื่อมโยงใช่ไหม อ่าหรืออะไรนะถ้าเกิด พระบางชนิดใช่ไหมก็ ที่ว่ามีการเช่ากันแพงๆหรืออ่าเขาเรียกอะไร รองเท้าฟุตบอลของนักฟุตบอล ขวัญใจระดับโลกใช่ไหมรองเท้าของเมสซี่รองเท้าของโรนัลโด นะเสื้อของนักฟุตบอลที่ เคยใส่ทั้งๆที่เสื้อโดยปกติสมมติว่าราคา สามพัน แต่พอนักฟุตบอลคนนี้เคยใส่มาเสื้อนั้นถูกประมูลเป็นราคาเป็นล้าน อ่าหรืออะไรก็ตามที่มันมีเรื่องราวในการเชื่อมโยงอ่ะ มันจะทำให้ของสิ่งนั้นอ่ะมันจะเป็นมูลค่าตามเรื่องราวนั้นเลย ซึ่งพอเราเข้าใจในในเรื่องนี้เนี่ย ทุกอย่างที่เราขายเนี่ยเราสามารถเชื่อมเรื่องราวของเราได้หรือไม่ว่าจะเป็นตัวเราเนี่ยถ้าเราเชื่อมเรื่องราวของเราเนี่ยให้กับ ให้กับ ตัวเราแล้วก็มีเรื่องราวจุดพลิกผันอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะทำให้ มันน่าสนใจเพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นแบบเวลาใครทำ storytelling ผลิตภัณฑ์หรือเรื่องราวเนี่ยก็จะทำให้ สิ่งนั้นน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับการเชื่อมโยงอีกอันนึงที่เราเห็นบ่อยๆนะครับก็คือเวลาเราอยู่ ในในในบ้านใช่ไหม เวลาเราเชื่อมโยงกับ ลูกของเรา ภรรยาของเรา เราเชื่อมโยงกับอะไรหรือการเชื่อมโยงของสมัยวัยเด็กของพ่อกับแม่เรา มันมันมันมีผลยังไงอย่างเช่น สมมติว่า ตอนเด็กเนี่ย เราเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ชอบพ่อนะสมมติว่าคุณเป็นคนคนหนึ่งเนี่ยที่ไม่ชอบบิดาของคุณเลย นะรู้สึกว่าเขาวางอำนาจรู้สึกเขาไม่มีเหตุผลอะไรแบบนี้ใช่ไหม พอโตมาเนี่ย สมองก็จะทำการเชื่อมโยงอัตโนมัติเลยว่า เวลาเราเจอ ผู้ชายที่ที่เป็นหัวหน้าของเราเนี่ย อ่ามันจะถูกให้ความหมายไปรอแล้วว่า วางอำนาจไม่ยุติธรรมก้าวร้าว เพราะว่าเพราะฉะนั้นมีแนวโน้มที่เราน่ะจะปฏิบัติกับ หัวหน้าของเราที่เป็นผู้ชายเนี่ยเหมือนกับตอนที่เรา รู้สึกกับพ่อเป๊ะๆเลยโดยที่เขาเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่คือเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นหลักการเลยเพราะว่า มันมันเป็นความฉลาดของสมองเรากับเส้นประสาทเราที่เชื่อมโยงมันมันติดต่างกันเองว่าสิ่งนี้ต้องเป็นสิ่งนี้สิ่งนี้ต้องเป็นสิ่งนี้ในทางเดียวกันอ่ะถ้าเกิด เรามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับแม่สมมติว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยลูกชายคนนั้นเนี่ย รู้สึกไม่ดีกับแม่ของเขาตอนตอนเด็กๆใช่ไหม แล้วมันก็จะถูกเชื่อมโยงกับประสบการณ์พอเขามีภรรยาใช่ไหมก็มีแนวโน้มที่จะแบบว่ารู้สึกไม่ดีกับภรรยาเหมือนที่รู้สึกไม่ดีกับแม่โดยที่บางทีเขาก็ไม่เหมือนกันอ่าแล้วความเข้าใจเนี่ยมันเอาไปใช้ได้ยังไงเวลาที่เรามีปัญหาความสัมพันธ์กับใครก็ตามกับผู้ชายกับผู้หญิงให้เราลองถอยออกมาหนึ่งก้าวนะว่าจริงๆแล้วมันใช่เหรอที่ที่ที่เรารู้สึกอย่างนั้นนะจริงๆแล้วมันมันมันเป็นอย่างที่เราคิดไหมหรือเรากำลังโดนตัวจิตของเราตัวประสบการณ์ในอดีตมันมามาสวมรอยที่ต่างมาเลยเหมือนกับว่าสมมุตินะผมให้ยกตัวอย่างนะสมมติว่ามีแก้วใบหนึ่งคุณนึกภาพตามนะอาจจะแหวะแหวะนิดนึงสมมติว่ามีแก้วใบหนึ่งนะเป็นแก้วทองเหลืองนะแล้วผมเนี่ยบอกว่าโอเคนี่ใส่น้ำนะน้ำหวานให้อร่อยเลยคุณก็กินกินกินพอกินเสร็จผมก็เล่าให้ฟังว่าแก้วใบนี้เคยใส่เลือดคนที่เป็นโรคติดต่อมาแล้วคุณจะรู้สึกไงใครที่ฟังอยู่ลองแชร์หน่อยอ่าอ่ะรู้สึกไงอ่ารู้สึกอ้วกเลยใช่ไหมแต่จริงๆแล้วแก้วนั้นน่ะถูกล้างมาอย่างดีเลยฆ่าเชื้ออย่างดีเลยและจริงๆแล้วแก้วใบนั้นนะไม่เคยผ่านอะไรมาทั้งสิ้นเลยอ่าแต่ว่าเราจะรู้สึกสะอิดสะเอียนแล้วใช่ไหมอ่านั่นเพราะว่าเนี่ยมันเป็นการตีความของประสบการณ์ของเราอะว่าเราเชื่อไปอย่างนั้นแล้วมันก็อาเจียนจริงๆเราเราสะอิดสะเอียนจริงๆทั้งๆที่มันไม่มีอะไรเลยเหมือนเรื่องนี้ผมโดนบ่อยบางทีคือผมเป็นคนที่ไม่ชอบทุเรียนอะไรแบบเนี้ยไม่ชอบกล้วยหรืออะไรแบบเนี้ยบางทีตอนกินไปไม่รู้ว่ามีส่วนผสมพอรู้ว่ามีส่วนผสมเท่านั้นเรารู้สึกแบบไม่โอเคเลยทั้งๆที่ตอนกินอร่อยภรรยาบางทีจะหลอกหลอกตลอดอะไรแบบเนี้ยเออนี่นี่คือสิ่งที่ที่ที่มันเกิดกับจิตใจของเราเพราะฉะนั้นเราจะถูกเชื่อมโยงกับคนตลอดเลยโดยเฉพาะเวลาเราทะเลาะกับใครอ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นการเชื่อมโยงของในอดีตมากกว่าเช่นเรากำลังโกรธกับคู่ชีวิตของเราอยู่ถ้าคุณเป็นผู้ชายใช่ไหมเราเราไม่ชอบที่ภรรยาของเราทำอย่างเงี้ยจริงๆลองถามดิจริงๆแล้วไอ้ไอ้อาการเนี้ยมันเกิดกับภรรยาครั้งแรกไหมหรือมันเกิดก่อนหน้านี้มันเคยเกิดกับพี่สาวเราตอนเด็กไหมมันเคยเกิดกับน้องสาวเราตอนเด็กไหมหรือมันเคยเกิดกับแม่เราตอนที่เด็กๆไหมแสดงว่าไอ้ถ้าเกิดจริงๆแล้วมันจะวนไปอาจจะไปเกิดกับแม่เราหรือน้องเราตั้งแต่ตอนเด็กอะที่เรารู้สึกไม่ดีอย่างนี้แรกๆอะอ่าถ้าเกิดเราเราไม่รู้อย่างวันเนี้ยเหมือนกับว่าอ่าถ้าเกิดเราไม่รู้ประวัติด้วยซ้ำว่ามันแบบนี้ดีหรือไม่ดีเราก็จะไม่เกลียดสมมติว่าอย่างวันเนี้ยผมคุยกับน้องที่ออฟฟิศอ่ะ อ่าเรื่องอะไรนะเขาบอกว่าเอาแก้วน้ำของซัดดัมฮุสเซนแล้วก็ในเรื่องเล่าคือฝรั่งเนี่ยเขาแบบเหมือนอ้วกออกมาเลยแบบไม่ชอบอะไรเนี่ย ลูกน้องผมเขาก็ไม่รู้ซัดดัมคือใครเพราะว่าเขาไม่ทัน เขาก็ไม่ได้ไปเกลียดอะไรเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าซัดดัมคือใครแสดงว่าถ้าแก้วใบนั้นให้มากินก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่ได้เกลียดซัดดัมเนี่ยอะไรแบบเนี้ยนะเพราะฉะนั้น ทุกอย่างอ่ะที่เรา หยิบจับอะไรก็ตามเนี่ย สมองเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับประสบการณ์ในอดีตทั้งหมด ถ้ามันทำได้ เพราะฉะนั้นบางทีเราจึงมีปัญหาทางการเงิน บางทีเราจึงมีปัญหาด้านสุขภาพ บางทีเราถึงแบบรู้สึกไม่ชอบบางสิ่งนี้โดยที่เราก็ไม่รู้ใครที่เคยใครที่ฟังคลิปนี้เคยมีไหม เอ๊ะทำไมรู้สึกไม่ชอบหน้าคนคนนี้จัง มีไหมเอ้ยรู้สึกไม่ถูกชะตาเลย รู้สึกไม่ชอบคนนี้เอ้ยทำไมมาที่นี่ทำไมรู้สึกคุ้นๆ เคยมีไหมเดจาวูเฮ้ยทำไมเคย รู้สึกคุ้นจัง เหมือนเคยมามานานแล้วเอ้ยมันเคยเกิดแล้วเหรออะไรแบบนี้เพราะจริงๆแล้วมันก็ไปจับคู่กับประสบการณ์ในอดีตของเรา ซึ่งก็มันเป็นไปได้นะที่มันมันจับประสบการณ์ในอดีตมันมันลากยาว ถึงขนาดแบบว่าบางทีลากยาวไปไกลมากจนเราก็ไม่สามารถอธิบายว่าที่เขาบอกว่า บางทีมีคำว่าชาติที่แล้วชาติที่แล้วบางทีมันเป็น memory ที่ถ่ายทอดทาง ดี เอ็น เอ ของของของมนุษย์หรือเปล่าเขากำลังทำการทดลองอยู่เพราะว่าใน ดี เอ็น เอ ของเรามันเก็บอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยบางทีมันอาจจะลงไปซึ่งจริงหรือไม่จริงเราก็ไม่รู้มันอาจจะเคยไปดูหนังมาหรืออาจจะเคยมีอันนั้นแต่บางทีเราก็เลยงงนะว่าบางทีนั้นอยู่ดีๆคนคนหนึ่งนั้น พูดภาษาจีนได้ทั้งๆที่ไม่ไปเมืองจีน ใช่ไหมบางที รู้เรื่องนี้โดยที่ทั้งๆที่ ยังไม่เคยไปแต่ทำไมอธิบายได้หมดอะไรแบบเนี้ย อาจจะเป็นความทรงจำในอดีตที่ถูกกระตุ้นขึ้นมาแล้วทำให้เขาเข้าใจได้อะไรแบบเนี้ยอืม นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ ถ้าเราเกิดเราเราเข้าใจหลักเกณฑ์นี้สมมติว่ากำลังขายของชิ้นหนึ่งนะสมมติว่าขายขายปากกาด้ามหนึ่ง ถ้าเกิดสามารถ ทำเรื่องราวได้ว่าปากกาชิ้นนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องราวสตอรี่คืออะไรสามารถในอดีตเนี่ยมันเคย มาจากการล้มลุกคลุกคลานมาจากการทดลองหรืออะไรก็ตามที่มันสร้างเป็นเรื่องราวที่มันกินใจได้มันก็จะขายดีเวลาเราเห็นดาราหลายคนที่เขาออกมาเล่าเรื่องความพลิกผันหรือนักธุรกิจหลายคนที่เขาทำมามีจุดเปลี่ยนในชีวิตต่างๆเนี่ยมีเรื่องราวเนี่ยมันจะทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นน่ะยกระดับขึ้นมาแบบ มากเลยของ เราเราถึงว่าเหมือนกับว่าบางทีของชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งนั้น อ่าเวลาเราไปกิน Starbucks แบบนี้อย่างที่ที่ผมเห็นก็คือไอตัวแก้วกาแฟของ Starbucks แก้วแก้วเก็บความเย็นนะ อันละเป็นพันเลยพันห้าพันหก เพราะอะไรเพราะว่ามันใส่โลโก้ Starbucks อ่าแล้วมันก็มี เนื้อเรื่องมี story ของเขาว่าเนี่ยผลิตจากอะไรจริงๆก็อาจจะมาจากโรงงานเดียวกันกับของ Amazon แก้วเหมือนกันแปะยี่ห้อไม่เหมือนกันราคาต่างกันเสื้อก็เหมือนกันเวลาเราเห็นเสื้อ Nike ใช่ไหมมันก็เป็นเสื้อยืดทั่วไปนี่แหละโดยสั่งผลิตแล้วก็เอามาใส่ยี่ห้อแล้วก็อัพราคาสมมติว่าต้นทุนงานผลิตร้อยกว่าบาทแต่ว่ามาใส่เป็น สองสามพัน แต่เพราะว่ามันมีโลโก้มันมีเรื่องราว มันมีโฆษณาที่เขาฝังเราไว้เรียบร้อยแล้วในความทรงจำของเราทำให้เราเนี่ยเห็นภาพว่ามันไม่ใช่แค่เสื้อมันเป็น คุณค่าของตัว Nike ว่า just do it ทำในสิ่งที่ถูกต้องเราจะถูกเชื่อมโยงอย่างนี้ตลอดเลยแล้วทำให้เราถ้าเกิดเรารู้อย่างหนึ่งมันผมเคยฟังเรื่องราวหนึ่งเหมือนเพชรนะ เพชรเนี่ยในอดีตเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เป็นอะไรที่มีมูลค่านะ มันเป็นหินธรรมดาหินใสๆนี่แหละแต่เขาสร้างมูลค่าออกมาโดยการที่ว่าบอกว่าเป็นสัญญาณแห่งความรัก เพราะว่ามันเป็นนิจนิรันดร์อะไรแบบเนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามีคนสร้างสตอรี่ตัวนี้มาทำให้เพชรมีมูลค่า แล้วก็เขาก็ใช้วิธีการแบบว่าจำกัดการ สร้าง การขุดออกมาแล้วก็จำกัดตัวเขาเรียกว่า จำกัดการเขาเรียกการผลิตแล้วก็มีมาตรฐานของกะรัตของอะไรขึ้นมาสร้างขึ้นมาเพื่อให้มันมีมูลค่าแล้วก็อยู่ดีๆใครจะมานั่งผลิตเพชรถ้าไม่ได้มาตรฐานก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไอ้เพชรที่มีมูลค่าเนี่ยมันก็มาจากสตอรี่เฉยๆถ้าเกิดเราไม่มี story เรื่องราวต่างๆในอดีตออกมาเนี่ยเพชรนี่ก็คือหินดีๆนี่เอง อ่ามันจะเอาไปทำอะไรอ่ะใช่ไหมอ่าทุกอย่างมันเป็นมูลค่าของมันอ่าเพราะฉะนั้นคุณก็ลองดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถสร้างมูลค่ากับอะไรได้บ้างในเรื่องราวที่มันเชื่อมโยงกันนะครับ เช่นเดียวกันนะของใช้ต่างๆนะมันจะมีเรื่องราวที่มันเชื่อมโยงอยู่บางทีเรามักจะเห็นว่าทำไมเด็กบางคนถึง ติดตุ๊กตาใช่ไหม เลิกตุ๊กตาไม่ได้บางเด็กบางคนทำไมจึง ติดขวดนมใช่ไหม เพราะว่าจริงๆบางทีขวดนมหรือตุ๊กตาเนี่ยอาจจะแทนความเป็นแม่ ในตอนที่เขาอ่ะกำลังต้องการอ้อมกอดแม่แต่แม่ไม่อยู่ แล้วแม่ก็ซื้อตุ๊กตามาเป็นตัวแทนใจ แล้วเขาก็กอดตุ๊กตานั้น ทำให้เขาทดแทนความรู้สึกได้รับความรักจากแม่ อ่าเพราะฉะนั้นเขาเลยติดตุ๊กตากลายเป็นว่าแบบว่ายังรู้สึกไม่ปลอดภัย จนมาจุดหนึ่งอ่ะจนเขาเริ่มเขาเรียกว่า เริ่มถึงวัยหนึ่งอ่ะเขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยเขารู้สึกว่าเขาเก่งกล้าแล้วเขาถึงจะปล่อยตุ๊กตาได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กคนหนึ่งกำลังติดอะไรบางอย่างเนี่ยคุณอย่าแบบว่า ไปทำให้หายหรือไป กำจัดออกโดยที่เขายังไม่พร้อม บางทีอาจจะสร้างความเจ็บปวดได้ บางคนใช่ไหมเรามักจะเห็นนะ คนบางคนทำไมถึงสูบบุหรี่ ทำไมถึงติดยาเสพติดเพราะว่าบุหรี่หรือยาเสพติดหรืออะไรก็ตามมันเป็นตัวแทนบางอย่าง ของมนุษย์เรา มันเชื่อมโยงกับบางอย่างเช่นบุหรี่น้ำท่อม ยาแก้ไอมันอาจจะเป็นการเชื่อมโยงของความรักหรือการยอมรับระหว่าง เขากับแม่ของเขาหรือเขากับพ่อของเขา เพราะฉะนั้นเวลาเขาขาดตัวนี้ออกไปเนี่ย เขาก็เลยต้องไปหาแทนเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขายังไม่เติมเต็มความรักเพราะฉะนั้นคนที่ขาดความรักหรือความเชื่อมโยงอ่ะ จากคนจริงๆอ่ะบางทีเขาเลยไปหาเอาจากสิ่งเสพติดหรือ อบายมุขบางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยได้ตรงนี้มาแทนนะครับอืม ถ้าเกิดเข้าใจเรื่องนี้มันทำให้เราอ่ะ อ๋อถ้าเขาคนหนึ่งกำลังติดบางอย่างอยู่เนี่ยแสดงว่า ถ้าเขาจะหายติดได้เนี่ยมันจะต้องมีมีกระบวนการทำลายสิ่งที่ติดแล้วหาสิ่งทดแทนมาแทนเวลาเราเห็นเด็กที่คนหนึ่งเนี่ยติดเกมเงือบหนับเงือบหนับเนี่ย แสดงว่าไอ้การติดเกมเนี่ยก่อนหน้านั้นเขาไม่เคยต้องติด แล้วอยู่ดีๆมาติดแสดงว่าการติดเกมมาทดแทนความรู้สึกบางอย่างเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าใจหลักข้อนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจพฤติกรรมแปลกๆของคนนั้น ติดน้ำท่อมติดยาติดเกมติดผู้หญิงติดพนันพวกติดพวกนี้มันมาทดแทนบางอย่างที่สูญเสียไป บางอย่างที่ขาดหายไปซึ่งไอ้สิ่งสิ่งนั้นมันก็เป็นความรักหรือความรู้สึกที่เชื่อมโยง เพราะฉะนั้นเราเรา เห็นบางทีแบบว่า เด็กบางคน ติดของบางอย่างแล้วของนั้นหายไป แล้วเขาก็กลายไปติดอย่างอื่นแทนอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นให้ให้ระวังเวลาที่จะไป เอาของของเด็กเอาอะไรที่เป็นแบบไปไปทำให้หักใจของเขาเกินไปเขาอาจจะต้องไปหาอะไรที่มันเสพติดแทนอะไรแบบนี้นั่นนั่นคือมาจาก สิ่งนั้นอ่ะใครเคยที่แบบว่า มีเสพติดอะไรไหมกับชีวิตตอนนี้จริงๆนั้น ถ้าเกิดเราเราเข้าใจเนี่ยในกระบวนการของ เอ็น แอล พี เราสามารถ เอาสิ่งที่เสพติดที่เราติดเนี่ยออกไป จากชีวิตได้ได้ง่ายมันมีกระบวนการเป็นขั้นเป็นตอนที่ถ้าเกิดใครมีแบบ กำลังเสพติดอะไรบางอย่างแล้วอยากปลดล็อกเนี่ยก็มาปรึกษาได้นะเพราะว่ามันมันมีกระบวนการขั้นตอนใครที่แบบกำลังกลัว อะไรบางอย่างแบบไม่มีเหตุผลมันกลัวน้ำแบบเนี้ยกลัวงูกลัวความสูงอะไรแบบเนี้ยมันสามารถเอาไป จัดการหมดได้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คือความทรงจำในสมองนี่เองเราแค่ไปสับสับเปลี่ยนระบบเฉยๆ ไปไปไปสับสับคัตเอาต์ของมันข้างในความทรงจำ มันก็จะหายอาการพวกนี้นะครับอ่า อย่างเช่นผมมีอ่าเคสหนึ่งสมัยก่อนใช่ไหมอ่า กลัวความสูงใช่ไหมยีเอ่อกลัวความสูงก็คือ มีครั้งหนึ่งใช่ไหมเขาไปเขาไม่เคยกลัวความสูงแล้วก็มีอยู่อยู่ครั้งหนึ่งไปโดดหอ แล้ววิว วิวเลย วูบมาหลังจากนั้นเป็นไรแค่ขึ้นมาสองเมตรเนี่ยขาสั่นติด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 อะไรเนี่ยทั้งทั้งที่ไม่เคยกลัวความสูงเลยและไอ้กลัวความกลัวเนี่ยมันก็จะ ทำให้เรากลัวเรื่องต่างๆเชื่อมโยงกันได้ง่ายเลยระหว่างที่เรากลัวความสูงมากๆอยู่ ในขณะเดียวกันอยู่ดีๆในในความกลัวนะมี แมงสาบเข้ามาเนี่ยบางทีอ่ะเราจะกลัวแมงสาบไปโดยอัตโนมัติเลยเพราะว่า จิตใต้สำนึกของเรามันจะสแกนอะไรที่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้กลัวอะไรเนี่ย บางทีเราถึงเห็นเด็กบางคนที่แบบว่าอยู่ดีๆกลัวที่แคบกลัวเครื่องบิน กลัวน้ำมันมาจากเรื่องพวกนี้หมดเลยมันมันเราไปเชื่อมโยงหมดเลยจิตของเรามันแบบจับอะไรได้ก็จับ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นแบบเด็กบางคนโตมาทำไมเขาถึงกลัวแมวทำไมเขาถึงกลัวอะไรต่างๆเหล่านี้เออนั่นนั่นคือ สิ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้น อ่าเพราะฉะนั้นมันก็แก้ได้ด้วยอ่า อ่าถ้าเรารู้ว่ามันเคยเกิดครั้งแรกเมื่อไหร่นี่แก้ง่ายเลยแต่ถ้าเราไม่รู้ว่าครั้งแรกเมื่อไหร่นี่อาจจะจะยากนิดหนึ่งแต่มันก็มีกระบวนการในการทำได้ถ้าเกิดใครใครมีคนที่บ้านที่เป็นอย่างนี้ก็ลองมามาคุยกันได้ เหมือนกับว่าแก้อาการกลัวบางอย่างที่แบบว่าเว่อร์เวอร์บางทีกลัวเลือดแบบนี้กลัวแมงสาบกลัวคำว่ากลัวคือกลัวแบบเห็นไม่ได้นะกรีนะ อ่าและอีกอันนึงนะผมจะบอกว่า อ่าเวลา ลูกๆนะอย่าไปเที่ยวหยอกเรื่องผี อืมใครมีลูกเนี่ยชอบไปหยอกว่า เอาความกลัวไปหยอกนะกลัวผีนะระวังผีหลอกนะ กลัวตำรวจนะระวังตำรวจจับนะอะไรแบบเนี้ยมันจะมีผลตอนตอนที่เขาโตขึ้น เวลาที่เขากลัวผีมากๆเนี่ย มันจะทำให้เขาเนี่ย กลัวที่มืด นะกลัวที่จะอยู่คนเดียว เหงาอะไรแบบเนี้ยมันมันจะมาหมดเลยในในความกลัวนะเพราะฉะนั้นอย่าบ่มเพาะลูกด้วยความกลัว นะกับคนที่เรารักอะไรแบบเนี้ยอย่าไปขู่ด้วยความกลัวพยายามใช้ความรักพยายามใช้ พยายามเชื่อมโยงในสิ่งที่ที่ดีเชื่อมโยงอ่านหนังสือกับความรู้สึกดีๆเชื่อมโยงการทำงานบ้านกับความรู้สึกดีๆเชื่อมโยงการทำงานบ้านกับความรู้สึกดีๆเวลาเราเชื่อมโยง สิ่งต่างๆเหล่านี้กับเรื่องดีๆมันจะทำให้พฤติกรรมนั้นมันติดได้เร็วเชื่อมโยงการตื่นเช้ากับเรื่องดีๆเชื่อมโยงการไปโรงเรียนกับคำชมเราสามารถเชื่อมโยงพวกนี้ได้ถ้าเกิดเราเรา เราสามารถ รู้ว่าอ๋อมันมีการเชื่อมโยงอยู่ นะไหมเราก็รู้แหละเราจะต้องการพฤติกรรมอะไรเราก็ list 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 ออกมาแล้วก็เราก็หาทาง ให้รางวัลตอนที่เขาทำเรื่องนี้ ให้รางวัลให้รางวัลให้รางวัล ในขณะเดียวกัน ไอ้พฤติกรรมที่ไม่ดีเราก็สามารถลงโทษลงโทษลงโทษเพื่อให้เขาเอาพฤติกรรมไม่ดีออกไปเนี่ยพอเราเข้าใจเรื่องนี้เราก็ค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมของคนที่เรารักหรือคนใน control เราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับอืมพอพอเข้าเข้าใจไหมว่าเชื่อมโยงอะไรหรือใครที่ฟังอยู่มันมีพฤติกรรมอะไรที่แบบเรารู้สึกอยากจะเอาออก มีพฤติกรรมที่มันไม่ดีที่ ที่ ที่ เราไม่ต้องการมันเก็บไว้นะมัน อยากจะเอามันทิ้งเช่น กลัวอะไรบางอย่าง แต่บางอย่างถ้ามันไม่ได้เป็นปัญหากับชีวิตก็ไม่เป็นไรนะ อ่านะ อ่าเหมือนกับว่ามันมันไม่ได้เดือดร้อนเราแต่ถ้าบางอย่างมันมันมันเดือดร้อนแล้วเอาออกไปก็ดีอย่างเช่นมีน้องคนหนึ่งก็คือเคยเคยกลัวน้ำทะเลนะ ตอนแรกเขาก็รู้สึกว่ามันโอเคแต่จริงๆแล้วไปมาเอ้าเออ ไม่เคยเล่นน้ำทะเลมา หกเจ็ด ปีแล้วอะไรแบบเนี้ยเคยจมน้ำกลายเป็นว่าลูกก็อดเล่นน้ำหลังจากนั้นผมก็ช่วย coach เขาจนตอนนี้เขาก็ไปน้ำไปเล่นน้ำทะเลได้ละ อ่าเพราะกระบวนการมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมันก็แค่ เราแค่ไปเปลี่ยน ความทรงจำข้างในนิดหน่อยเราก็ไปได้ละก็ตอนนี้ก็ไปเล่นน้ำทะเลได้เลย ยิ่งยิ่งเราความกลัวเรา เอาออกเท่าไหร่น้อยๆให้มันเหลือน้อยเท่าไหร่ชีวิตเราก็มีทางเลือกมากขึ้นเวลาเรากลัวมากๆเราก็ปิดทางเลือกของตัวเองนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนนั้นมันมีศักยภาพที่ที่ไร้ขีดจำกัดแต่ว่าพอความกลัวพอเราเชื่อมโยงในพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็ทำให้ชีวิตเราจำกัดพฤติกรรมบางอย่างที่เรามีแล้วทำให้เราแบบ แบบแบบชีวิตเราไปไม่ถึงไหนโดยเฉพาะเรื่องความน้อยใจหรือความเศร้าเนี่ยมันจะทำให้เราไปไปไม่ค่อยไกลเท่าไหร่โอเคสำหรับวันนี้นะครับผม coach Adinan ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ